งบประมาณก่อสร้างเก้าล้านหกแสนนะครับส่วนชั้นล่างของท่านจะปรับปรุงใหม่ เพื่อให้เป็นสถานที่ในการประกอบกิจกรรมของเราได้
ข้างนอกเขาที่เห็นนะครับก็จะมีท่านผู้ใหญ่ประภาสรัตนะนะครับท่านประธานสภา
ครับ
องค์การมหาส่วนตำบลบุรีศรีนะครับแล้วก็จะมีท่านผู้ใหญ่สวัสดิ์ช่วงอดีตผู้ใหญ่ทุ่งนะครับ
ครับ
โดยการนำทีมของท่านผู้ใหญ่ธวัชชัยสมสว่างนอกจากนั้นก็จะมี แขกผู้มีเกียรติจากต่างประเทศด้วยนะครับท่านสัตพมาหลายท่านเลยครับวันนี้
ครับผม มีใครบ้างลองสัมภาษณ์ดูหน่อยครับ
ผมค่อยไม่ค่อยถนัดภาษา อยากให้ท่านออกมาสัมภาษณ์นิดหนึ่งก็ได้นะครับ
แต่ผม ผมถ้าเป็นภาษาเขมรเลยผมก็พอใช้ได้อยู่ครับ
นอกจากนี้ก็จะมีชาวต่างชาติมาร่วมคณะกับเราด้วยนะครับวันนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่ในรอบหลายในรอบปีในรอบปีของวัดประสบเลยที
ก็ บุรษีมีของดีครับขณะประธานอสมยังบุรษีนะครับยังเพิ่มเมืองนะ
อ่า
ครับผม
เอาประธานสภามาด้วยเนาะ
ครับผมวันนี้ท่านนายกวันนี้ท่านติด
อ่าคุณรัก
ขบวนแห่ผ้าป่าสามัคคีวัดประสบสุข
ภารกิจท่านให้รองประธานศักดิ์นะครับมาแทนนะรองประธานศักดิ์วันนี้
ตำบลบุรีศรีจังหวัดสุรินทร์
พวกเรา
นายกไม่สบายครับตอนนี้อยู่โรงพยาบาลผ่าตัดอยู่
วันนี้ที่เห็นก็มีท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดนะ ก็มาร่วมด้วยนะครับหลายท่านนะก็
นายกปุ๊ไม่ไม่สบายตอนนี้ประธานสภา
ครับก็ให้ท่าน
ก็ สบาย ก็วันนี้ หลวงพ่อได้มีความตั้งใจนะครับที่ความได้มาได้ร่วมใจกัน วันนี้ งบประมาณสามแสนกว่าบาทถ้าเป็นเด็กก็อย่างเดียว แล้วน่าจะ เริ่มได้ แต่ถ้าได้ทุนมาประเดิมไว้ก่อนนะ จากจากไปแล้วก็จะลงไปนะครับ โอ้ผมไม่ได้ติดภาพอย่างนี้ก็
แต่ว่าเป็นไปตามฤดูการแต่งกายเพราะฉะนั้นแต่งกายก็จะเป็นชุดของ ย้อนยุคนะครับจาก
อ่า
ไม่ใช่ย้อนยุคนะเป็นชุดทันสมัยเลยตัวเนี่ยถ้ามีผ้าไหมทันสมัยเลย
ก็จะเป็นแบบของผ้าไหมนะครับแล้วก็เครื่องดนตรีแต่ละประเภทก็จะเป็นดนตรีของไทยเราก็จะมีสีโทมีของปี แล้วก็นักดนตรีแต่ละท่านก็หน้าตาดูหล่อเหลาเอาการเลยทีเดียวนะ
โอ้